Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
สวัสดีชาวลองรถทุกคนครับ วันนี้เรามากับ Mercedes AMG CLS ห้าสิบสาม โฟร์ แมติก Plus คันนี้ ใครที่ชอบรถยนต์ที่เป็นสไตล์คูเป้แบบคันใหญ่ๆนะ แล้วก็เป็น สี่ ประตู จับคู่มากับเครื่องใหญ่ๆ ที่เป็นเบนซิน หก สูบ สาม ลิตร คันนี้น่าจะเป็นตัวท้ายๆแล้วที่เบนซ์จะทำออกมา เพราะว่าต่อไปจะเป็นไฟฟ้าหมดละ ใครชอบเก็บได้เลยครับ กระจังหน้าครับ ทรงของกระจังหน้าคือสวยมาก แล้วเป็นซี่แนวตั้งลงมาแบบนี้ แล้วเป็นดำเงานะ ตัดกับซี่แนวนอนที่เป็นดำด้านมาแบบนี้ครับ ดาวตรงกลางขนาดใหญ่มาก แล้วดาวดวงนี้เนี่ยใหญ่กว่ามือผมอีก ความใหญ่ความสวยของดาวดวงนี้ ดันให้เจ้าตัวกล้องหน้า ซึ่งคันนี้เป็นกล้อง สามหกศูนย์ด้วยนะ เขาอยู่ตรงกลางไม่ได้ วางตรงกลางไม่พอครับ ก็เลยปลิ้นมาอยู่ด้านข้างๆแทน ก็มันก็ดูไม่สมมาตรอะแต่มันก็มีมาให้ เซ็นเซอร์หน้ามีมาให้ หก จุดครับ และตัวกระจังหน้าฝั่งด้านซ้ายจะมีโลโก้ AMG ตรงนี้มาให้ ปากล่างครับ ด้วยความที่คันนี้เป็นสีขาว สีสีขาวที่เป็น ห้าสิบสามเนี่ยคือสวยมาก เพราะเขาจะมากับตัวของ AMG ไนน์ Package ตัดดำมาแบบนี้มันดูดุแล้วก็ดูหรูขึ้นครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ ช่องเนี้ยเขาเป็นช่องระบายอากาศเป็นช่องจริงคลีบจริงด้วยนะ cls ไฟของเขาคือทรงสวยมาก คือขับมาเนี่ยโดดเด่นเห็นแต่ไกลเลยว่าคันนี้ cls แน่นอน แล้วไฟที่มาเนี่ยเป็น แอล อี ดี ทั้งระบบครับ เป็น Multi Beam แอล อี ดี คันนี้ไฟฉลาดมากสว่างมากสวยมากด้วย ซุ้มล้อครับขนาดใหญ่เพราะว่าล้อแม็กที่เขาให้มาเป็นไซส์ ยี่สิบ ครับ แล้วเป็นแม็กที่สวยมากเพราะว่าจะเป็นลายพิเศษของ AMG จะเป็นสีเงินเงาวับ แล้วก็ตัดกับตัวดำเงา สวยมากหรูมาก ยางหน้าครับ มากับขนาด สองสี่ห้า สามห้า แซด อาร์ ยี่สิบ คันนี้ยางบางเฉียบเลยถ้าขับไปไหนก็ระวังหน่อยโดยเฉพาะบางนาตราดครับ และคันนี้ครับเป็นดิสเบรกหมดทั้งสี่ล้อแล้วก็ก้ามเบรกจะเป็นสีเทา สวยอะผมว่าสวยกว่าสีแดงอีก คันนี้ cls ห้าสิบสาม AMG เนี่ยจะเป็นช่วงล่างแบบถุงลมหมดเลยครับ แก้มข้างครับ มากับโลโก้คำว่า Turbo โฟร์ แมติก Plus คันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะ กระจกมองข้างครับ พอเป็น AMG ไนน์ Package คันนี้จะได้กระจกมองข้างที่เป็นสีดำเงา แล้วก็ค่าตรงนี้เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี มาให้ นี่ครับ กล้อง สามหกศูนย์ มี มือจับครับ ก็เป็นแบบ keyless นะ จับแล้วก็เปิดหมดเลยทั้งสี่บาน ถ้าเรามีกุญแจกับตัว ซึ่งกุญแจของเขาหน้าตาเป็นแบบนี้ สวยนะ เป็นสีดำตัดกับสีเงิน เสา B ครับ เป็นแบบ piano black ดำเงามาให้ แล้วก็กระจกของเขา คันนี้กระจกของ cls เนี่ยจะเป็นแบบไร้ขอบครับ ทั้งหน้าแล้วก็หลังด้วย คันนี้เป็นรถที่ค่อนข้างเตี้ยนะ เตี้ยมากเนี่ย ผมแบบจับอย่างเงี้ยถึงหลังคาเลย แล้วก็ข้างบนนี่จะมีตัวซันรูฟมาให้ คันนี้เป็นถังเบนซินครับ ถังขนาด หกสิบหก ลิตร ฝาถังอยู่ฝั่งขวานะ ล้อหลังครับ ไซส์เขาคือ ยี่สิบ เหมือนกับข้างหน้า ลายเดียวกัน แล้วก็เป็นดิสเบรกเหมือนกัน สิ่งที่แตกต่างก็คือหน้ายางครับ ข้างหลังจะเป็นกว้าง สองเจ็ดห้า ซีรีส์ สามสิบ แซด อาร์ ยี่สิบ ครับ ไฟท้ายครับ นอกจากตัวกรอบที่เป็นทรงที่สวยโฉบเฉี่ยวแล้ว ที่เด็ดของเขาคือข้างใน เขาจะเป็นไส้แนวตั้งแบบนี้ขึ้นมาสวยสวยมาก และตรงพื้นของเขาครับระยิบระยับมาก เดี๋ยวพอแบบเปิดไฟนะ สวยมากๆตอนกลางคืน โลโก้ด้านท้ายครับ cls ห้าสิบสาม ตัวนี้บ่งบอกถึงความเป็น AMG ห้าสิบสาม ครับ แล้วตรงกลางโลโก้เบนซ์นี่แบบนี้ กดเข้าไปเขาก็จะเปิดท้ายขึ้นมาแบบนี้ เฮ้ยลึกลึกมากเลยอะลึกแบบเนี่ยตอนนี้คือล้วงมือเข้าไปอะคือสุดขอบไม่ถึง แล้วก็ตรงนี้จะบุมาเป็นวัสดุที่แข็งทนทานครับ เปิดฝาขึ้นมาได้ข้างล่างไม่มียางอะไหล่นะ แต่ข้างล่างจะเป็นที่อยู่ของชุดปะยางกับตัวลาก จะเปิดหรือปิดเนี่ยเรากดจากเมื่อกี้ก็ได้ กดสวิตช์ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะเตะปิดอย่างนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าเขาเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะ ตรงนี้ข้างบนพอปิดลงมาเราจะเห็นว่าจะมีสปอยเลอร์เป็นตูดเป็ดขนาดใหญ่ ตัวเนี้ยที่จะแตกต่างกันระหว่างตัว cls สองสองศูนย์ ดี กับ cls ห้าสิบสาม ครับ ด้านซ้ายครับโลโก้ amg ชัดเจน และชายล่างครับเขาจะมี diffuser นี้มาให้ ก็จะเป็นแบบว่าบ้างๆเล็กๆอ่ะไม่ได้แบบดุดันอะไรจริงจังมาก คือเน้นความสวยงามครับ วัสดุเป็นดำด้าน แล้วตรงนี้ปลายท่อ เฮ้ยเป็นโลหะ อันนี้คือสวย ออกมาทั้งหมดอ่ะสี่ปลาย แต่จริงๆแล้วท่อ ท่อจริงอยู่ข้างใน ข้างละหนึ่ง ก็คือท่อจริงหนึ่งออกสอง หนึ่งออกสอง แต่ว่าคันนี้มีโหมดเสียงที่แบบว่าก้าวร้าวด้วยนะ ไปไปดูห้องเครื่องกัน เปิดกระโปรง cls ห้าสิบสาม กันครับ เปิดขึ้นมา โช้คคู่ เอ้ยฝาเบามาก มีบุมาให้เรียบร้อย อ่ะเครื่องคันนี้จะเป็นเครื่อง หก สูบแถวเรียง เป็นบล็อกของ amg นะ พิกัดของเขาคือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ครับ ก็คือเป็นเครื่องเบนซิน หก สูบ สาม ลิตร คันนี้มีเทอร์โบ มีเทอร์คูลเลอร์มาให้ พลังแรงม้าที่เขาได้มาเนี่ยก็คือทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบห้า ตัว กับแรงบิดที่ ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรครับ แล้วก็อัตราเร่งของเขาอ่ะศูนย์ถึงร้อยเขาเคลมไว้ที่ สี่จุดห้า วิ ถามว่าวิ่งได้ไหมก็ ห้า วิกว่าๆแหละ top speed อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้วก็คันนี้มากับเกียร์ ไนน์ จี Tronic มี Paddle Shift มาให้ด้วย มิติตัวถัง กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตร ยาว ห้าพันสิบสอง มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ขึ้นมาภายในครับ อย่างแรกเลยก่อนอื่นต้องสตาร์ทใช่ไหมจำได้ไหมตอนที่เรารีวิวตัว จี แอล อี ห้าสิบสาม ที่ผมบอกว่าถ้าสตาร์ทให้เสียงมันดังอ่ะให้กดฝั่งนี้ แต่ทางคันนี้ครับ ให้กดฝั่ง down แล้วก็สตาร์ทเสียง เขาก็จะหึ่มขึ้นมานิดนึงประมาณหนึ่ง แต่ถ้าอยากจะสตาร์ทเงียบๆก็กดสตาร์ทเฉยๆได้เลย พวงมาลัยคันนี้คือมาแบบดีมากเลยครับ วัสดุที่หุ้มมาคือดีมาก ดีกับมือมากๆ ตรงนี้หุ้มเป็นหนังกลับมาให้ แล้วก็ก้านตรงกลางจะเป็นสี่ชั้น เป็นทรงแมงปอนะ ที่เด็ดของคันนี้คือตรงนี้ครับ ปุ่มหมุน ลูกบิดตรงนี้เราสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ จะมี Comfort มี Sport Sport Plus แล้วก็เนี่ยย้อนกลับไปก็จะเป็น Individual ครับ แล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่งคือโหมดที่วิ่งแบบเป็น Slippery ก็คือพื้นลื่นพื้นน้ำแข็งนะ แล้วก็ด้านล่างครับจะมีโลโก้ amg มาให้ ฝั่งนี้ก็จะมีลูกกลมๆเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ใช่ลูกบิดแล้ว จะเป็นตัวปุ่มครับ ก็จะสามารถกดเลือกโหมด เรื่องของการควบคุม traction control หรือว่าช่วงล่างตรงนี้ได้ แล้วก็คันนี้พวงมาลัยเป็นตูดตัดครับ ก็ทำให้เวลาเราเข้าออกรถ หรือว่าเวลาเราหมุนพวงมาลัยไปครบรอบเนี่ย มันก็จะเข้ามารับกับมือตรงนี้ ก็สะดวกดีเหมือนกัน เหมือนเดิมครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นที่อยู่ของเกียร์ ดึงลงก็เข้าเกียร์ D ดันขึ้นก็เข้าเกียร์ R ตรงกลางก็เป็นเกียร์ N จะเข้า park ก็กดตรงกลางครับ เข้า P ได้เลย แล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นที่อยู่ของที่ปัดน้ำฝน แล้วก็ไฟก็เป็นไฟ auto หมดเลย จอของคันนี้ครับ จะเป็นจอยาว สอง จอต่อกันเลย สิบสองจุดสาม นิ้วเนี่ย สอง จอ ฝั่งนี้จะเป็นข้อมูลก็จะ touch ไม่ได้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นจอที่แบบ touch ได้ครับ รายละเอียดทั้งหมดทั้ง สอง จอ ก็เราเคยรีวิวอย่างละเอียดเอาไว้แล้ว ก็ย้อนกลับไปดูในตอนเก่าๆได้ โหมดของเขามีเพิ่มเติมมาคือ amg ตรงนี้เราสามารถเข้าไปดูเรื่องของการขับขี่ต่างๆ ที่มันละเอียดมากๆ เรื่องของแบบค่าต่างๆในการขับขี่ตรงนี้ดีมาก แล้วที่ผมชอบครับคือตัวนี้กันศาสตร์กันศาสตร์ที่เขายาวออกมาตรงนี้แล้วก็เดินด้ายสีแดงมา วัสดุคือดีมาก แล้วตรงนี้มันใช้งานเวลาเราขับรถจริงๆอ่ะมันช่วยกันพวกของแสงสะท้อนได้ดีมากเลยครับ การตกแต่งครับ แผงตรงนี้เขาทำเป็นลวดลายที่เป็นสไตล์ของ amg มาให้สวยมาก แล้วก็ช่องแอร์จะมีทั้งหมด หก ช่อง คือซ้ายกับขวา หนึ่ง ตรงกลางมาอีก สี่ ครับ แล้วก็การปรับคือง่ายๆ แล้วพอกลางคืนเนี่ยไฟเรืองแสงก็จะออกมาแบบสวยมากเลยครับ ตัดขอบตรงนี้มาเป็นโครเมียม ซึ่งใต้โครเมียมเนี่ยก็จะเดินตัวของ Ambient Light มาให้ ซึ่งเบนซ์เนี่ยมีทั้งหมด หกสิบสี่ สี ถัดลงมาครับ ตรงนี้จะเป็นช่องของการควบคุมแอร์ จะเป็นแบบที่เป็น manual ก็ดี ถ้าหากว่าจอมีปัญหามีอะไรเราก็ยังสามารถควบคุมเมนูตรงนี้ได้ และข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นตัวของโทรศัพท์ เป็น navi เป็นแผนที่ เป็นเรดิโอ เป็น media ในการฟังเพลง ตรงกลางนาฬิกาหายไปครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นค่าของต่างๆของรถ เป็นปุ่มดาวก็คือ Favorite แล้วก็ตรงนี้ครับ ไฟฉุกเฉิน TikTok ง่ายมาก แตะทีเดียวก็ขึ้น แตะทีเดียวก็ปิด ตรงนี้ก็เป็นไฟ TikTok แล้วก็เหมือนเดิมครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม TikTok ของลองรถ ลองรถมี TikTok นะ ไปติดตามด้วยนะครับ ไปติดตามเถอะ ช่องตรงนี้ผมชอบ คือความแข็งแรง แล้วก็มีการเดินเรื่องของ Ambient Light ตรงนี้มา และความเป็นดำเงาเป็น No Black ตัดกับสีเงิน มันให้ความรู้สึกหรูหราแล้วก็น่ามองครับ ความ smooth ของตัวปิดออกมาเนี่ยคือแบบดีมาก แล้วข้างในก็จะเป็นที่ชาร์จไร้สาย มีที่เสียบ ยู เอส บี เบนซ์ก็จะเป็น Type C อย่างเดียวเลย แล้วก็ช่องเก็บน้ำสองช่องครับ ตรงกลางก็จะเป็น touchpad แบบที่เราคุ้นเคยกัน ก็สามารถควบคุมเรื่องต่างๆที่อยู่หน้าจอข้างบนได้ นี่ก็เป็น Home นะ แล้วก็ด้านซ้ายปุ่มบนคืออะไร Dynamic ครับ คันนี้จะมีโหมดในการขับขี่ก็คือเป็น Slippery Individual Comfort Sport แล้วก็ Sport Plus มาให้เลือกครับ ถัดมาก็จะเป็นการตั้งค่าในการที่เราจะเข้าเกียร์ที่จะเป็นเกียร์ manual หรือว่าเกียร์ auto และปุ่มนี้ครับ เป็นเรื่องของช่วงล่างโช้คอัพ ก็คือตรงนี้เรามีไฟแดงขึ้นมา สอง ขีดใช่ไหม เพราะว่าเมื่อกี้เราเข้าไปตั้งค่าเป็นการขับขี่แบบโหมด Sport Plus ครับ ฉะนั้นถ้าเราจะกดปิดเอาไว้ เราก็จะกลับไปสู่การขับขี่แบบว่าช่วงล่าง Comfort ถัดมาก็จะเป็นปุ่มของ Traction Control ครับ ฝั่งขวาด้านบนจะเป็นลูกกลิ้ง ลูกกลิ้งเนี่ยผมชอบมากนะ เพราะว่าผิวสัมผัสเขาอะมันดี มันดีต่อนิ้วของเรามาก เราจะเป็นปุ่มควบคุมเรื่องของเสียงครับ ดังเบาตรงนี้ หน้าจอถ้าใครไม่อยากเห็นจอขึ้นมาเป็นแสงอะไรเลยก็กดตรงนี้เพื่อปิดได้ ปุ่มนี้ครับ Auto Start Stop ผมขึ้นมาก็คือกดปิดไว้เลย รำคาญมากเวลามันตัดไป แล้วก็ปุ่มนี้ครับ จะเป็น Parktronic ช่วยเราจอดรถได้ ด้านข้างครับ เป็นแผงลำโพง คันนี้มากับลำโพง Burmester แล้วก็ตัวของการควบคุมเบาะนั่งต่างๆ เข้าใจง่ายมากก็คือเป็นรูปเก้าอี้เลย เก้าอี้เรานั่งเลยจะปรับตรงไหนของตัวที่นั่งเราก็ปรับได้เลยครับ จะเป็นที่ด้านหลังรองก้น หรือว่าตรงรองต้นขาก็กดได้เลย แล้วก็มี memory มาให้ทั้งหมด สาม จุดครับ ปุ่มล็อก ปลดล็อกมีมาให้ มีมาให้ฝั่งเดียวนะ คือฝั่งของคนขับครับ ด้านบนครับ ที่บังแดดมีมาให้แล้วก็มีกระจกสองหน้าพร้อมกับไฟก็มีมาให้ทั้งสองข้างเลย แล้วก็ตรงกลางตรงกลางจะมีช่องเก็บแว่นมาให้ตรงกลาง แล้วก็ไฟส่องสว่างตรงนี้มาให้ ถ้าเรากดตรงกลางเนี่ยเขาก็จะขึ้นตรงนี้เรืองทั้งหมดทั้งแผงเลย แต่ว่าถ้าเรากดตรงด้านซ้ายด้านขวาก็เหมือนที่ผมบอกเนาะเขาจะมาขึ้นป้ายนี้ครับ เพื่อไม่ให้รบกวนคนขับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีที่ผมชอบใน Mercedes-Benz Sunroof มีให้ครับ ก็ตรงของแผ่นนี้จะเป็นเลื่อนมือนะ พอเลื่อนออกมา ว้าว ฟ้าใสเลย แล้วก็สามารถกดตรงนี้ครับ เพื่อยกกระดกตรงนี้ได้ ที่เท้าแขนครับ ดีแข็งแรงแน่นมาก แล้วก็เป็นแบบเปิดแบบปีกผีเสื้อ กดลงไปปุ๊บก็เปิดขึ้นมา ลึกอยู่ครับ เก็บของได้เยอะอยู่เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็ข้างในครับจะมากับช่องเสียบ ยู เอส บี Type C สองช่องตรงนี้ครับ เบาะครับ เบาะเป็นเบาะของ amg มีโลโก้ตรงนี้มาให้ แล้วก็วัสดุที่หุ้มมาคือดีมาก งานคือสวยมาก การออกแบบเส้นสายต่างๆ คือแบบดีครับ เบาะออกไปในทรงของความกระชับมากกว่าความนุ่มสบาย แต่ถามว่าขับแล้วปวดหลังไหม ไม่ค่อย เดี๋ยวไปดูเบาะหลังกันว่านั่งได้จริงเปล่าเป็นคูเป้แบบเนี้ย คือมานั่งเบาะหลังครับ สบายสบายมาก ที่เคยมีคำถามกันว่า cls ท้ายมันลาดลงข้างหลังนั่งได้จริงไหม นั่งได้ นั่งแล้วสบายมากด้วย เอา headroom ก่อนนะ ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตรงเนี้ยเหลือ หนึ่ง ฝ่ามือแนวนอนแบบสบายๆ ฉะนั้นถ้าเกิดขึ้นลูกกระดกเงี้ย แล้วหัวมันจะโดนไหม ไม่โดน หลวมๆครับสบายๆ ส่วน legroom ตรงนี้ระยะเนี่ยจะอยู่ประมาณที่ผมขับรถเมื่อกี้ไม่ได้ขยับไม่ได้ปรับไปเลย ก็สามารถที่จะไขว่ห้างได้สบายๆครับ ถ้ายกขึ้นมาแล้วกลัวจะไปเตะเบาะหน้าว่าเป็นไรใช่ไหม ไม่ต้องกลัว เพราะว่าตรงนี้เขาก็บุตัวของพลาสติกแข็งดันตรงนี้มาให้ข้างหลังครับ แล้วก็จะมีที่เก็บของเอาไว้แบบนี้ตรงนี้ให้ด้วย แล้วก็ตรงกลางก็จะมีช่องแอร์สองช่อง แต่ว่าไม่ได้แยกโซนนะ คือแอร์ของคันนี้เขาจะมีแค่โซนซ้ายกับขวา ข้างหลังไม่มี ก็เป็นแอร์แบบสองโซนครับ ถัดมาด้านล่าง ดึงลงมาได้ครับ ก็จะเป็นที่เก็บของเล็กๆน้อยๆ แล้วก็จะเป็นที่เสียบชาร์จ ยู เอส บี Type C มาให้สองช่องตรงนี้ครับ ตรงกลาง ตรงอุโมงค์กระดูกตรงนี้ค่อนข้างสูง สูงแล้วก็หนาด้วย ฉะนั้นคันนี้ cls ถามว่านั่งได้ห้าคนไหม ก็ได้ แต่คนที่ห้าเนี่ยค่อนข้างจะลำบากครับ จะต้องแบบว่าเบียดขาตัวเองอ่ะค่อนข้างเยอะเลย เบาะนั่งครับ วัสดุผิวสัมผัสคือดีมาก ทำออกมาได้แบบดีมาก นุ่มสบายมากครับ แล้วก็ตรงนี้ที่เขาทำเป็นแอ่งเข้าไปอ่ะสำหรับรับตรงช่วงของก้น แล้วก็ตัวของหลังเนี่ย ตรงเนี้ยเขาออกแบบมาได้ดีมาก นั่งแล้วแบบสบาย เป็นการนั่งหลังที่แบบดีมาก แล้วก็คันนี้ครับ เป็น belt แดงหมดเลย ทั้งห้าที่นั่ง ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ตัวของ ไอโซฟิก ที่นั่งเด็กก็คือมีมาให้ครบครับ คันนี้เบาะเนี่ยเขาสามารถพับลงมาได้หมดเลยนะ ก็คือแผงหลังเนี่ยจะเป็น สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ครับ แต่ว่าต้องไปดึงจากด้านหลังตรงกระโปรงท้าย ส่วนตรงกลางก็จะเป็นที่อยู่ของที่พักแขน วัสดุดีมาก ดึงลงมาแข็งแรงครับ แล้วก็สามารถเปิดตรงนี้ออกมาได้ เสียบถ้วยเสียบขวดน้ำเล็กๆได้สองขวดครับ แต่ว่าไม่มีตัวรองข้างล่างนะ ก็ถ้ามันแบบมีไอเย็นๆมันก็จะร่วงลงมาอย่างนี้ครับ ช่องเก็บของมีให้ กดเปิดขึ้นมาก็จะเป็นตื้นๆ แต่วัสดุบุนุ่มมาอันนี้คือแบบดีเลย Feeling การขับขี่ของเจ้า cls ห้าสิบสาม โฟร์ แมติก Plus คือบรรยากาศภายในห้องโดยสารคือดีมากเวลาขับแล้วเอาอย่างเงี้ยจอใหญ่ๆอันเนี้ยมันไม่สะท้อนกันสาดอันเนี้ยคือยาวมากครับแล้วก็พวงมาลัยผิวสัมผัสตรงเนี้ย ที่เป็นหนังกลับแล้วก็การตัดตูดตรงเนี้ยพอเราเลี้ยวจริงๆอ่ะพอเราสาวพวงมาลัยอ่ะเออมันทำให้เรากระชับมือนะแล้วก็ถามว่า handling ดีไหมคันนี้เข้าโค้งอะไรดีครับค่อนข้างดีมากเลยแล้วความเท่ความสนุกอีกอย่างหนึงก็คือตัวลูกบิดตรงเนี้ย ที่ทำให้เราสนุกในการปรับโหมดการขับขี่แล้วมันสวยด้วยพวงมาลัยแมงปอสวยครับใช้งานง่ายใช้งานดีแต่ว่าถามว่ามีอะไรที่เป็นแบบจุดตินิดนึงไหม มี ตรงกลางครับที่เป็นโลโก้เบนซ์อะสวยแต่ว่าบีบแตรยากเนี่ย มันจะเป็นคมๆมือแล้วเข้ามายากครับจะกดลงไปเนี่ยมันจะแข็งๆแต่ก็เป็นข้อดีนะทำให้เราไม่มือเปาะแบบกดแตรเล่นง่ายๆบรรยากาศรวมๆดีครับการเดินได้ตะเข็บตรงนี้แล้วก็เบลต์แดงอันนี้ก็คือเท่ดี ห้าล้านแปดแสนแปดหมื่น บาท คือราคาค่าตัวปัจจุบันของเจ้าตัว Mercedes AMG CLS ห้าสิบสาม โฟร์ แมติก Plus คันนี้ครับ ใครที่อยากเก็บรถที่เป็นเครื่องเบนซิน หก สูบ สาม ลิตร รีบเก็บเลยครับคันนี้ เพราะต่อไปน่าจะเป็นไฟฟ้าหมดละ ก็วันนี้ขอบคุณ Mercedes-Benz Thailand ครับสำหรับรถคันนี้ แล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนนะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.